สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันหลังเลิกงานอีกจ้า แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปหาหน่อไม้จ้า สิพามาเบิ่งเพิ่นก่นจิโป่มจ้า <laughs> ไปเลยจ้า ไปลุ้นกันว่าสิได้บ่ ไปเด้อพี่น้อง ย่างไปนำกัน อีกจักหน่อยจ้า จั่งสิฮอด ฮอดแล้วจ้า ฮอดแล้วจ้า ฮอดท่าน้ำจ้า เป็นแม่น้ำ ย่างมาพ้อเพิ่นก่นขี้ไก่เดือนจ้ะ เพิ่นสิเอาไปใส่เบ็ด
อิทิ
พ้อขวยหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งจ้ะ ขวยเป็นลักษณะจั่งใด
มันถ้าฝนตกมันบ่ค่อยเห็นดอก มันแดดมันขวด มันยังขวดใหม่ มันจึงเห็นดี มันจึงเป็นตาเบิ่ง
มาเบิ่งเพิ่นขุดจ้ะบัดนี้
อ้าว หากไม้กะหลาย พี่ ดินทรายเลิกแน่ ตัวสอบที่ขวดก็ได้ ขวดออกมาแล้ว นั่นดิ
เดี๋ยวเห็นตัวแล้วจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ นี่จ้ะ หมากระจอกกระขวด
มากับพ่อมา
นี่จ้ะ นี่เด้ตัวมันนะ ได้แล้วจ้ะ
ได้แล้วหนึ่งตัว
ได้ตัวหนึ่งแล้วจ้า หลายอยู่จ้ะ อยู่ใกล้ๆกันนะ สามขวยสี่ขวยเลยจ้ะ อันผู้จอบถาดมค่ะ ถาดมจ้ะ <laughs> ไคอยู่ อันมันเป็นดินทรายจ้ะ ขุดง่ายอยู่
บ่เลิก มันขุดง่าย นี่แหละ ฮูมันเป็นสี่ฮู ขุดมันนั่นบ่นี่
นี่ออกมาแล้วจ้ะ
ตัวที่สอง
ออกมาแล้ว
ตัวที่สอง
ได้สองแล้ว เอาไปเต้นออกบ่ลุงมันออกแล้วลุง
นี่
นี่อยู่ตีน
นี่ปิดนี่เอาหญ้าใส่นะ
เอาหญ้าใส่ติ
เอาหญ้าใส่มันสิเต้นออกบ่
เอาไป
อยากให้ไล่สดนี่ล่ะ ไล่สด
นี่
ใส่ถังสีให้เบิ่ง
นี่หูที่สามนี่
ขวยที่สามจ้ะ ขวยที่สามรูที่สาม มันเป็นดินทรายมันขุดง่ายแต่มันก็ลึกเนี่ยจากน้อย <laughs> เพราะว่ามันขุดง่ายมันก็เลยขุดลึกคนก็ได้ขุดลึกจ้ะ เด้ออกมาอีกแล้วจ้าตัวที่สามจ้า
นี่
นั่น ขวยนึงจ้าอยู่ใกล้ๆกันจ้ะบ่ไกลกันเลย
คนนึงมันอยู่ตีนไอ้แก้ว
เหยียบไปได้มันสิลง ขุดนี่แหละมันน่าจะได้ ถัดกันไปทาง อันนี้มันขุดง่ายท่านแหละเป็นดินทราย หาย
ขุดไปขุดมาหัวหาย ตามหูก็จะ
แสดงว่ามันออกแล้วนี่ โอ้ย อย่างหู
ถ้าพ่อต้องปล่อยแล้วจ้ะ ขวยนึงจ้ะ
ขวด
ใกล้ๆกัน
ผู้เสาะหาได้เนาะผู้จะไล่ให้ก็ได้ หน่วยดมกลิ่น
ป้าเดี๋ยวมาขุดจิโป่ม ยายไฟมาเด้อยายไฟ ได้ลาแล้วเด้
ดูรถ
ตะลิน
นี่เด็
แต่ละบ่ได้จิโปมแล้วมาขุดจิโปมมาขุดจิโปม
แล้วจ้า ได้อีกแล้วจ้า
ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
สี่ตัวแล้ว
นะพูดเลย
อันนี้ตื้นๆจ้ะพอแล้ว
ตัวเป็นไง
จุกตัวทีบหาที่คลิปไม่งอน
บ่เข้ากันนี่มันอัน
นั่น แม่นบ่น่ะ
นี่
แม่นแล้วจ้า
ขุดจิโปมไปยา
โอ้ย
เจ้า ใกล้ๆกัน
เห็นหลังปะ
โอ้หลายจังจ้ะ
เห็นหลังปะแก้ว เนี่ย ดี หูหายไงไม่ได้หายไง เว้ย หูหายว่ะ
ในหูน ไปงงงเลย <laughs> เอา ได้อีกแล้ว
ได้10 ตัวแล้วแป๊บเดียว
มันอันแล้วโอ้ยมันลงมา
พี่น้องอยู่น้ำกันสามขวยเลยพี่น้องเบิ่งสิได้เบิดบ่จ้ะ
มันเฮ็ดหวยหลอกกับบ่จัก ขุดไปหาหู เฮ็ดหวยหลอกซะเนาะ โอ้ยแม่นอีหลีว่ะ โอ้ยมาก็ได้ นี่ บนปวก
แป๊บเดียวได้10 ตัวแล้ว ใครจะมาตามมาเด้อ มากันนั่ง เฝ้าทาง
ตัวใหญ่บ้าน โอ้ย นั่นดิ
เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว น่าจะได้ตัวเดียวนี่ละสามควย
ว่า เอานี่ก่อน
เห็นอีกแล้วจ้าได้อีกแล้ว
ทางมาทางมา
ได้อีกแล้ว
นี่
อีกแล้วจ้ะอันนี้ขุดแป๊บเดียว
มา
โอ้โหนี่จ้ะ ชิยูบ่ ปากหูเปิดจ้ะ บ่มีอันดินอันปิดหน้า หูไว้บ่รู้ว่าสิอยู่บ่ลองขุดลองเบิ่ง
โอ้ยซื้อมายังบักโบ
บ่เห็นหูเลย หูสั่น เป็นหูเก้า
หายแล้วจ้ะบ่ได้อีหลี ได้แล้วจ้า ได้อีกแล้ว <laughs> คุบ
เจอแล้ว
แตกออกมาแล้วจ้ะ
ได้อีกแล้ว
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ ก็นี่แหละ ก็นี่แหละมียาโทรมามียาโทรมาจะโทรมาอย่างบุญ ยาโทรมาอย่าง
พี่
เนี่ย
เห็นมันแล้ว น้ำปะ
ขึ้นมาอยู่ข้างบนจ้ะ
เป็นหูหลอก
ได้อีกแล้วจ้า
เข้าไปยังเลยวะ น่ะตัวดังมา มาของมา ซัดหัวเลย
ได้อีกแล้วจ้า
เด้อ หักขาหน่อยไว้ ทางไหน ได้อยู่
โอ้ได้อยู่
ได้ขาหักไว้
ค่ำแล้วบัดนี้นะ เริ่มบ่เห็นหงแล้วจ้ะพี่น้อง ที่ได้กลับแล้วได้น่าจะได้พอกินแล้วล่ะ เอาแค่พออยู่พอกินนี่แหละจ้ะ
ปนแล้ว อุ้ย ปมกัดมือ
<laughs> ได้พออยู่พอกินกันแล้วแต่ละมื้อ เฮาก็บ่มีเวลาหลาย หาไปอยู่ไปกินซื่อล่ะจ้ะบ่ได้หาไปค้าไปขาย โอ้ย มืดแล้วเหลียวบ่เห็นละ
เอ้ยได้สาม
อ่า
อ้าวลุมเดียวได้สามเว้ย
<laughs>
ไปหากันกัน เห็นแล้วเห็นหงเนี่ยโอ้ได้อยู่ เออเด็ดเด็ดก่อน ไปมองดูกันเดี๋ยว ยืมมีขาบเนี่ยล่ะ
นี่จ้ะ สองตัวจ้าใกล้ๆกันจ้ะ
ไป ไหน
ได้แล้วจ้ะ
ได้เลี้ยวใช่ไหม งามแน่พุ่นพุ่นพุ่นนี่พุ่นนี่
อู้หลายพี่น้อง
ขึ้นมาทางนี้ เด้โอ้ย ได้จอยบ่ได้เลิกซ้ำ ตื่นเบิด ไปหากัน
เอ๊ะ
หากันดีว่ะโอ้ขึ้นมานี่
ไปจ้ะพี่น้องค่ำแล้ว พอแล้วจ้ะพอกินแล้ว ได้หลายเติบแล้วสำนีกับบ่แม่นหน่อยเด้อจ้ะ พออยู่พอกินละ ใส่เวลาแค่บ่ถึงชั่วโมง ได้สำนีกะ เอาแล้วจ้ะ น้ำมือเว้นก็เฮ็ดงาน จ้าพี่น้องฮอดแคมป์แล้วจ้า เบิ่งจ้ะ อยู่ทางใต้ใบไม้ มื้อหน้า มีอย่างน่าสนใจ ชีวิตบ้านๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเด้อจ้ะ ค่ำแล้ว พามาเบิ่งอันเพิ่นขุดจิโป่มอันเจ้าของขุดบ่เป็นเลยมาเบิ่งเพิ่น ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิไปขุดกันเลยขอไปนำเพิ่นจ้ะ เท่านี้เด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า